เอานะผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมนะตอนนี้เราอยู่ในเกม Dungeon Legend Party นะครับผมนะตัวนี้เป็นตัวเกม demo นะครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้นะผมนะทาง Steam นะได้ปล่อยตัวเกม demo อะไรออกมาให้เราได้ลองเล่นเยอะมากเลยนะผมนะและที่น่าดีใจไปกว่านั้นก็คือเกมสมัยนี้นะฮะเริ่มมีภาษาไทยเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะผมนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆนะครับอันนี้นะแล้วมันก็เป็นเรื่องดีด้วยสำหรับคนที่ไม่เก่งอังกฤษอย่างผมนะครับผมอันนี้นะฮะซึ่งเหตุผลที่ผมหยิบเกมนี้มาเล่นเพราะว่าเกมนี้มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย <laughs> เป็นเหตุผลหลักเลยก็ได้นะผมนะที่ผมหยิบเกมนี้มาเล่นนั่นก็คือเกมนี้นะฮะได้เอาตัวละครจากในเขาเรียกในอนิเมะนะครับมาใส่เข้าไปในเกมด้วยนะผมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกดเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะซึ่งมันมีรูปแบบออนไลน์ด้วยนะครับนะแต่ว่าผมน่าจะไม่ได้ไปเล่นออนไลน์กับใครผมเล่นแบบออฟไลน์แล้วกันนะไปเกมท้องถิ่นนะฮะเอายังไงก็ต้องรอเขาเรียกไงรอคนอื่นเข้ามาเหรอระดับหนึ่งอ๋อไม่จำเป็นก็ได้นะฮะนี่ไงตัวละครที่มันไอเข้ามาดูดิคุณผู้ชมดูดิมันมีตัวละครจากในอนิเมะด้วยนะฮะอันนี้มันจากเรื่องอะไรมาได้แป๊บนึงนะ Superstar Basketball เหรออันนี้น่าจะเป็นการ์ตูนของฝรั่งว่าแต่เนี้ยนารูโตะเนี่ยเห็นว่านารูโตะและอุซึมากินารูโตะว่าทักษะเทคนิคโคลนเงาวันนี้นะฮะความสามารถติดตัว passive ติดตัวก็คือความเสียหายของลาเซนกันอย่างนั้นเหรอ เอาว่ะเดี๋ยวนี้อะไรมาผู้นำไซเบอร์นี่คือใครก็ไม่รู้เนี่ยนะเด็กฝึกงานคนแคระอันนี้ frieren ว่ะเฮ้ยแต่ชื่อมันไม่ได้ชื่อ frieren มันชื่อฟอเรียน <laughs> ทักษะนักมายากลผู้ยิ่งใหญ่เอาชิบหายแล้วจากจอมเวทกลายเป็นนักมายากลไปแล้วอันนี้นินจาเต่านะครับผมอันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้ตัวอะไรเนี่ยอันนี้จากดิจิมอนหรือเปล่าอันนี้แบทเทิลเกรมอนนะฮะอันนี้เอาจริงๆผมอยากจะเล่นนารูโตะก่อนนะผมนะนี้แต่ว่าถ้าพูดถึงตัวละครที่แบบว่ากำลังมาในช่วงยุคนี้ยุคสมัยนี้ก็ต้อง frieren ว่าไม่ใช่ frieren ดิฟอเรียน <laughs> เกมนี้แม่งจะโดนลิขสิทธิ์เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันอันนี้อะนะอันนี้อะไรปกป้อง dungeon ภายในเวลาที่กำหนดอย่าให้ค่าความกดดันถึง 100% อ๋อโอเคนะฮะเกมเหมือนมันจะเป็นเกมตีอัตโนมัติอันนี้คืออะไร skill อะไรอะกดไม่ได้ด้วยนักมายากลผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีคุณลักษณะมีพลังเวทมนต์ไม่จำกัดอ๋ออะไรก็ไม่รู้ฮะอันนี้ทุกครั้งที่เราฆ่ามอนเราก็จะได้ตังค์ใช่ไหมพอเราได้ตังค์ปุ๊บเราก็เอามาอัปเกรดในส่วนของการโจมตีนะฮะแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เป็นความแข็งแกร่งความคล่องตัวอันนี้น่าจะเป็นเกราะแป๊บนึงนะกด Z อันนี้คืออะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะฟอเรียนอ๋ออันนี้ไม่ใช่ Z อันนี้คือเวล2 <laughs> แล้วทำไมมอนมันตีเราแบบเลือดไม่ลดเลยอะแป๊บนึงนะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยคลาสดีว่ะเดี๋ยวกันนะเสียตังค์500เพื่ออะไรฮะเนี่ยสุ่มทักษะในการใช้งานระดับมนุษย์ อ่ะลองสุ่มดูดิคืออะไรก็ไม่รู้อะอันนี้คืออะไรฮะเนี่ยสุ่มลักษณะ skill อ๋อได้ความสามารถ skill มา เอากลายเป็นโทไปแล้ว <laughs> What the คืออะไรวะเนี่ยกลายเป็นโทไปแล้วแล้วเดี๋ยวก่อนนะมอนมัน drop อันนี้ด้วยมอนมัน drop อันนี้อะไรนะหนังสือไหนลองเรียน skill ใหม่ดิได้อะไรอีกอะเรียกดอกทันตะวัน คืออะไรฮะ <laughs> มันดอกทานตะวันจากไอ้เรื่องเนี้ย Plants vs Zombies อ่ะอ๋อแล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะอันนี้มันจะทำการ drop ตังค์เรื่อยๆเอาแล้วก็ปลูกเยอะๆดีเงี้ยใช่ป่ะเออเราปลูกเยอะๆได้นะฮะเอ้ยไม่รู้แล้วผมปั๊มตังค์แล้วเนี้ยเราจะทำสวนดอกทานตะวันไว้เนี้ยเออจะว่าไปเกมมันถึกเกินไปวะวะตัวละครเกมมันถึกเกินไปปะวะเออเพราะว่าแบบมอนมันตีไม่เข้าเลยในขณะที่เราตีมอนทีเดียวตายเหมือนเราเปิดสูตรโกงเลยวะอันนี้คือผมเล่นถูกโหมดหรือเปล่าเนี่ยผมจะต้องเอาตังค์ไปอัปเกรดในส่วนของพลังโจมตีโอ้โหมันเริ่มตีเข้าแล้วมันเริ่มตีเราเข้าแล้วแป๊บนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวมอนเริ่มเยอะมอนเริ่มเยอะอันเนี้ยเฮ้ยมันทำลายดอกทานตะวันผมหมดเลยแป๊บนึงใจเย็นเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมเริ่มซื้อหนังสือ class C เลยแล้วกันนะฮะนี้ผมว่า skill มันน่าจะดีกว่าเดิมแน่เลยเฮ้ยแต่ผมอยากปลูกดอกทานตะวันให้เยอะก่อนว่ะอันนี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเป็นอะไรอะเป็นหมุน <laughs> เป็นการเล่นจักรน็อตไปแล้วอันนี้ เอออุ้ยแล้วเคลียร์ wave โคตรดีแต่ว่าประเด็นคือแม่งตัวบางมากเลยอะเดี๋ยวก่อนนะผมจะต้องเอาตังค์ส่วนหนึ่งไปอัปเกรดเกาะแล้ววะอ๋อรู้แล้วทำไมเกมมันถึงต้องเล่นเป็นปาร์ตี้นะฮะนี้เฮ้ยอย่าทำดอกทานตะวันเราอันนี้แหล่งหากินเรานะเพื่อนโอ้ยมันซัดดอกทานตะวันผมไม่พักเลย นี่แน่เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็หมุนอย่างเดียวแล้วกันเฮ้ยไอ้นี่จะตายแล้วโอเคตาย โอ้ยโอ้ยตาย <laughs> อุ้ยอ๋อโอเคเกมมันก็เรื่อยๆเปื่อยๆนะอันนี้เออนะฮะเออแต่ถ้ามันเล่นกับเพื่อนมันก็น่าจะสนุกดีนะอ๋อก็คือชุบเรื่อยๆหรอเดี๋ยวก่อนนะเปลี่ยน skill ก่อนอันนี้อะไรว่าหลุมดำว่า black hole อ่ะเนี้ย black คือ hole ไม่เห็นจะ black hole เลยเดี๋ยวมันดูดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงอุ้ยเพื่อนใจเย็นเฮ้ยแต่เราใช้ skill spam ได้รัวๆนะเนี้ยใช้รัวๆแล้วกันเออโอ้ยโอ้ยอยาโอ้โหเดี๋ยวไอ้ท่าจักรน็อตผมแรงกว่าอีกอ่ะแป๊บนึงนะแต่ก็ไม่แปลกอ่ะอันนี้มันหนังสือ class D นะฮะเนี้ย ไอ้ที่เราได้เมื่อกี้มันเป็นหนังสือ class C นะเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยผมยังซื้อหนังสือ class B ไม่ได้เลยแป๊บนึงเดี๋ยวลองซื้ออันนี้ดิอันนี้ด้วยอ่ะกูรวยโอ้รวย <laughs> รวยแต่เขือเดียวเนี่ยเอาทำไมตายอ๋อขีดจำกัด monster ถึง100นะฮะเพราะว่าเกมมันบอกว่ามันจะต้องเขาเรียกอะไรนะมันจะต้องให้เราคอยรักษา dungeon นะผมนะเออไม่ให้ค่าอะไรทุกอย่างมาถึง 100% น่ะถ้าถึง 100% ก็คือแพ้นะฮะอันนี้อ๋อโอเคโอเคอุ้ยตัวละครมันสุ่มเรื่อยๆหรอว้าวดอกไม้เพลิงคาคาชิว่ะคิริโตะ <laughs> เฮ้ยลูฟี่อุ้ยนี่ตัวละครจาก Dark Souls ปะไม่ใช่แน่ๆเลยตัวเนี้ยแต่ตัวนี้จากเรื่องอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ <laughs> แกนดาฟเหรอเฮ้ยไปมังกี้ดีลูฟี่ไปเพื่อนนะฮะโกโมโกโมโนว่ะทักษะผลไม้ยางยืดนะฮะขอซื้อหนังสือ rank D ก่อนละกันนะฮะนี้อย่างน้อยมันก็ช่วย skill เราได้โอ้โหลูฟี่ <laughs> ลูฟี่ใช้ดาบเอาว่ะเหลือเชื่อ อันนี้แล้วมันฟาดเองด้วยนะอย่างที่ เฮ้ยเกมมันแอบทำมาดูดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้แย่นะฮะแต่ว่าช่องใส่ skill ผมอยากได้เยอะกว่านี้ว่ะเออนะฮะเพราะว่าแบบถ้าเกิดว่ามันมี skill เยอะกว่านี้คือแบบมันน่าจะมันอะอ๋อทุกครั้งที่เราใช้ skill มันเสีย mana ด้วยนะฮะอันนี้เออเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตอ๋อ frieren มันมีความสามารถก็คือ mana ไม่จำกัดป่ะเออความสามารถมันอะเหมือนมี mana เยอะกว่านี้นะถ้าผมจำไม่ผิดช่อง mana มีเป็นหมื่นเลยป่ะอ่ะลองเปลี่ยน skill ใหม่แล้วกันนี่คืออะไรวะเนี่ยพลังดาบคลื่นวาลีป่ะเว้ยอะไรกิสกันโชว์เหรอ ผมคิดว่ามันจะเป็นแบบพวกแบบยังไงนะ skill เหมือนแบบทันจิโร่อ่ะ เราลองไปซื้อหนังสือ rank C เลยไหมแล้วอันนี้มันต่างกันยังไงวะ passive อ๋อมันมีหนังสือ passive กับหนังสือใช้งานนะครับอันนี้อ๋ออย่างนี้นี่เองเมื่อกี้ไม่ได้อ่านนะไม่ได้สังเกตไม่ได้สังเกตอันนี้เปลี่ยนเป็นทออีกแล้ววะ <laughs> ทอมันแบบมันดูไม่เก่งเลยอ่ะโอ้ยเจ็บเดี๋ยวก่อนนะไม่ชอบอ่ะไม่ชอบทออ่ะเปลี่ยนละแป๊บนึงนะ ซื้อใหม่ก่อน เอาแล้วมันได้ skill เดิมนี่โอ้ยแต่วงมันกว้างขึ้นนะมัน skill เดิมก็จริงนะแต่วงมันกว้างขึ้นนะแต่แบบ skill นี้เราเห็นไปแล้วว่าไม่เท่อะอันเนี้ย นี่แน่ลูฟี่ที่ใช้เกสกะเทนโชได้น่ะให้มันรู้ซึ้งซะบ้างถึงความแข็งแกร่งอะฮะนี่แน่ไม่ต้องมีดาบฟันวิญญาณหรอกอันเนี้ยไม่ต้องมีลุงซันเงสึด้วยอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวลอง skill C ก็ได้ เอา skill C แบบใหม่ได้อะไรอะซูเปอร์ไซย่าอย่างนั้นเหรอ <laughs> ซูเปอร์ไซย่าทรูอ่ะนี้เดี๋ยวก่อนนะต้องใช้ mana 150เลยแป๊บนึงขอเก็บ mana แป๊บอันนี้อย่าเพิ่งฆ่าเราเรายังไม่อยากตายอุ้ยได้แล้วซูเปอร์ไซย่าทรูอุ้ยทำอะไรอ่ะ อันนี้คือซูเปอร์ไซย่าทรูอยู่เหรออุ้ยแต่เลือดมันรีด้วยว่ะเลือด regen นะฮะมาเป็นซูเปอร์ไซย่านะฮะแล้วเพิ่มขนาดของคุณเดี๋ยวก่อนนะขนาดอะไร <laughs> ขนาดอะไรเอ้ยเหมือนจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะฮะซูเปอร์ไซย่าซูเปอร์ไซย่า <laughs> เฮ้ยสนุกอยู่สนุกอยู่นะฮะเดี๋ยวอุ้ยมีทันจิโร่ว่ะอุ้ยเอเลนว่ะเอเลนเยเกอร์ว่ะนี้นะฮะชื่ออะไรไม่ใช่ชื่อเอเลนนะเนี่ยชื่ออลันเยเกอร์ <laughs> ได้แต่ผมอยากเล่นทันจิโร่ว่ะอุ้ยมีเรียกเนซึโกะด้วยอันนี้เล่นทันจิโร่ดีกว่าอันเนี้ยอยากเห็นเนซึโกะด้วยไม่ใช่อะไรอุ้ยนี่ไงมีเนซึโกะด้วยกด E ดูดิ กด E เนซึโกะมาลูก อุ้ยอัญเชิญมาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะเรามีคู่หูด้วยตานี้นะฮะเป็นเนซึโกะจังเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราซื้อ skill passive กับ skill กดใช้ก่อนนะฮะเราใช้แค่อย่างละหนึ่งก็พออุ้ยอันนี้อะไรเป็นดอกไม้อุ้ยเนซึโกะหายไปแล้วอันเนี้ยเสียใจจังอ่ะมี mana แล้วก็ปลูกต้นไม้ไปก่อนนะฮะอันนี้เราจะได้ฟาร์มตังได้เยอะๆเฮ้ยตอนนี้น้องดอกทันตะวันเขาฟาร์มตังให้เราอย่างหนาแน่นเลยวันนี้เอาวะน้องธนาคารเราเอาเรื่องแต่ถ้าออกมันมามันกระทืบน้องดอกทันตะวันผมตายแน่เลยวะ <laughs> อีกนิดนึงก็ได้อันนี้แล้วว่าทักษะสีแล้วเฮ้ยนี่ไงบอสมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบไปแล้วเนซึโกะสู้มันลูกสู้มันเนซึโกะเนซึโกะเราแข็งแกร่งมากเลยตีเข้าแบบพึบพับ เอาวัดเอ้ยเดี๋ยวต้องให้มันหันหน้ามาทางนี้เผื่อมันปล่อย skill มานี่ไงถ้ามันปล่อย skill วงใหญ่มานี่คือแบบมันจะอันนี้นะมันจะกวาดดอกทานตะวันผมหมดเลย <laughs> นี่คือห่วงดอกทานตะวันนั่นไม่ใช่อะไรเราเคลียร์บอส wave แรกไปแล้วนะฮะอันนี้ที่เหลือก็อัปเกรดสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนนะขอเบิกตังค์แป๊บเยอะมากอุ้ยโห19,000แล้วทำไมดอกทานตะวันผมหายไปซี่นึงเนี่ยเฮ้ยหรือดอกทานตะวันมันมีวันหมดอายุวะเนี่ยแป๊บนึงนะเราได้ใช้หนังสือเกรด B แล้วฮะนี้แต่ผมยังไม่ใช้แล้วกันนะรอบอสมันออกมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยใช้นะนี้จังหวะนี้เราก็ปลูกดอกทานตะวันไปก่อน <laughs> เราทำอาชีพปลูกดอกทานตะวันไปก่อนนะฮะทำอาชีพเสริมไปก่อนอันนี้ หลังๆมอนมันเริ่มตีเราเข้าแล้วว่าแม่งเอ้ยเริ่มเจ็บแสบแล้วอันนี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปเนสโกะลูกไปเปิดใช้หนังสือคลาส B คืออะไรวะเนี่ยพายุทอร์นาโดเพลิงเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แต่เท่มากอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนจะแรงด้วยนะแต่ไม่เข้าบอสเลยว่ะแม่งเฮ้ย อุ้ยเนสโกะเป็นไงบ้างลูกเนสโกะแห้งไปแล้ว <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเว้ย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 เดี๋ยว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 โอ้โหเว้ยได้อยู่ได้อยู่ skill มันแรงอยู่ skill มันแรงอยู่ ถ้าเกิดว่าบอสมันอยู่ในวงนี่ก็คือแบบแรงอยู่อะแถมเสีย mana น้อยด้วยนะครับอันนี้นะ โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเกือบตายเกือบตายเกือบตาย <laughs> เดี๋ยวใจเย็นไอ้ชายขออีกสักรอบ เรียบร้อยยังไงวะตายป่ะตายเรียบร้อย เพื่อนอย่ามาเล่นดอกทานตะวันเราอันเนี้ยมาเล่นเราดีกว่าอุ้ยดอกทานตะวันผมแห้งไปแล้ว <laughs> อุ้ยผมได้ตังค์20,000แล้วนี่ว่าโคตรเยอะซื้อ passive บ้างดีกว่านะฮะอยากรู้ passive ว่ะ passive คืออะไรอะระยะการโจมตีของฮีโร่เพิ่มขึ้น800หลาโอ้โหเหมือนจะไม่ค่อยดีเลยว่ะอันนี้นะฮะ อัปเกรดไม่ได้แล้วอัปเกรดตันแล้วนะฮะอ๋อตันที่บวก5เหรอโอเคเอาเนซุโกะมาลูกมาช่วยหน่อยลูก <laughs> ช่วยหน่อยพี่เริ่มไม่ไหวแล้วลูกไปเนซุโกะไปลูกฝากหน้านี้อุ้ยอยากได้ re skill ว่ะอุ้ยแต่เหมือนเลือดเราเด้งป่ะอุ้ยเลือดเราเด้งนะเลือดเรารีว่ะนี้อาวุธเราอัปเกรดแล้วอะคืออะไรก็ไม่รู้อะอาวุธเรามีความสามารถในการดูดเลือดนะครับอันนี้นะเราก็เลย regen ได้เอาแล้วทำไมอันนี้ยังไม่อัปเกรดอะหรือว่าของพวกนี้มันเป็นอ๋อนี่ไงถ้าเราข้ามตัวละครระดับบอสได้ปุ๊บมันจะอันนี้นะฮะมันจะ drop ของที่เป็นเกรดสูงขึ้นนะฮะนี้ดาบกับแหวนผมแล้วก็เกราะผมก็เลยอัปเกรดเป็น2ดาวนะครับอันนี้แล้วก็ได้ความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นอ๋อ เว้ยได้ใช้ได้อยากลองหนังสือ rank A มากเลยอ่ะ50,000นู่นนะโคตรแพงเลยค่ามอนตัวหนึ่งก็ได้ทีละ75 บาทแม่งเอ้ยโคตรอย่างโคตรจนเลยแต่เสียดายจริงๆนะฮะอันเนี้ยเกมนี้มันใส่ skill ได้แค่อย่างละช่องอ่ะ ถ้าเกิดว่าใส่ได้เยอะๆอ่ะผมว่าน่าจะมันอย่างน้อยมี skill สัก4 skill เงี้ย Q W E R เงี้ยแบบเหมือนเกม MOBA ผมว่าน่าจะมันอ่ะเอาจริงๆแอบอวยนะอันเนี้ยแอบอวยนิดนึงนะฮะอันนี้นะถ้าเกิดว่าเกมเต็มมานี่ขออย่างนี้ได้ไหม โอ้ยยาเนซุโกะไปลูกช่วยหน่อยช่วยพี่หน่อยลูก เออ 1-1กับเนซุโกะกูไหมล่ะ1-1กับเนซุโกะกูไหมล่ะ เอาดิอย่ามาห้าวกับน้องสาวเรานะอันเนี้ย เฮ้ยแต่ดาบผมเป็นดาบง่วงแล้วอันเนี้ยพลังโจมตี1,000นะฮะนี้อัตราโจมตี critical 30% สร้างความเสียหาย 100% นะฮะนี้เอาอย่างเรื่องเฮ้ยได้ตังค์60,000แล้วอันนี้แป๊บนึงเฮ้ยมาซื้อ ใช้งานหนังสือระดับ rank A สุดยอดไปเลยอุ้ยได้พายุเพลิงอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวของซ้ำมันของซ้ำอ่ะอุ้ยแต่วงมันกว้างขึ้นว่ะแล้วก็ damage แรงขึ้นด้วยแต่ว่าอยากเห็นอะไรที่มันเจ๋งกว่านี้ <laughs> อยากเห็นอะไรที่มันเจ๋งกว่านี้ไม่มีแล้วหรอโอ้โหหนังสือเยอะมากเลยว่ะแป๊บนึงนะขายแม่งให้หมดขายกินให้หมด <laughs> ขายกินให้หมดเฮ้ยได้ตังค์มา18,000 20,000แล้วอันนี้นะฮะ โอ้ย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 ไอ้มอนทำไมตัวนั้นมันตีไม่เข้าเลย เฮ้ยบอสเหรอ โอ้ยบอสแน่เลยตัวเนี้ย mana ผมหมดแล้วด้วยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะ เนซุโกะออกมาแทงให้หน่อยว้าจะตายแล้ว เอ้ยอย่าขอรอดได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยเดี๋ยว <laughs> กำลังจะกดแท็บซื้อหนังสือเลยแป๊บนึงนะเราเกิดได้ปะอุ้ยเกิดไม่ได้แล้วโอ้โหเสียใจ อ่ะแต่โดยรวมถือว่าสนุกอยู่นะครับวันนี้นะถือว่าบันเทิงอยู่นะฮะก็ขอจบไปก่อนแล้วกันนะเกม Dungeon Legend Party Demo นะครับผมนะอ่ะก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าติดตามนะครับอันนี้นะถ้าไม่โดนลิขสิทธิ์ไปก่อน <laughs> ถึงจะเปลี่ยนชื่อตัวละครแล้วก็เถอะแต่ก็คือ character ตัวละครมันก็คือดูออกชัดเจนมากเลยอ่ะมารอดูกันแล้วกันนะว่าเกมนี้จะโดนอะไรหรือเปล่าในอนาคตนะฮะอันนี้นะอ่ะโดยรวมก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะผมนะแถมเป็นเกมที่แบบว่าเน้นเล่นกับเพื่อนด้วยนะอนาคตถ้าเกิดว่ามันได้ลง Steam จริงๆนะครับไม่โดนอะไรไปซะก่อน <laughs> ก็น่าจะมีอะไรให้แบบว่าเล่นอีกเยอะนะครับก็รอติดตามกันไปนะสำหรับเกมนี้นะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมนะแล้วก็ต้องขอบคุณนะผมนะคุณผู้ชมที่เข้ามากดไลค์นะผมนะแล้วก็พูดคุยกันนะครับผมนะนี่ต้องขอบคุณมากๆนะฮะถือว่ามีส่วนร่วมในการช่วยช่องของเรานะครับอันนี้นะโอเคครับผมไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะผมนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมว่าจะเป็นเกมอะไรผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายฝันดีครับผม